สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ สำหรับในช่วงเช้าวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่เครือข่ายเด็กไทยไม่กินหวาน โดยการสนับสนุนของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส เยี่ยมชมกิจกรรมต้นแบบการดำเนินงานเครือข่ายเด็กไทยไม่กินหวานที่จังหวัดตรังค่ะ ดร.นายแพทย์ไพโรจน์เสาน่วม ผู้ช่วยผู้จัดการสสส กล่าวว่าสถานการณ์การเจ็บไข้ได้ป่วยของคนไทย นับวันยิ่งพบอายุเฉลี่ยน้อยลงเรื่อยๆ ดังนั้นจึงจำเป็นที่ผู้ใหญ่ต้องดูแลสุขภาพเด็กเริ่มตั้งแต่ต้นทาง โดยเฉพาะเรื่องอาหารการกินให้เหมาะสมตามวัย ลดอาหารที่มีรสหวาน มัน เค็ม เพื่อลดการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ เอ็น ซี ดี ทางด้านดร.สุมิตร สามห้วย ผู้อำนวยการโรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรัง มีนโยบายและแนวทางการดำเนินงาน โรงอาหารอ่อนหวานในโรงเรียนสภาราชินี โดยมีการตั้งชมรมอย.น้อย ที่สุ่มตรวจคุณภาพอาหารในโรงอาหารอยู่เป็นประจำ มีจุดบริการแปรงฟันหลังอาหารกลางวันค่ะ พร้อมกันนี้ในการเรียนการสอนได้มีการบูรณาการสร้างความรอบรู้ด้านสุขภาพ
เรื่องหวานนี่นะครับก็เป็นปัจจัยที่ทำให้สุขภาพเราเนี่ยฮะมีโรคภัยไข้เจ็บได้นะครับโดยเฉพาะในกลุ่มเด็กตอนนี้นะฮะเราจะเห็นว่าเด็กเนี่ยเริ่ม ป่วยเป็นโรคหลายโรคในอายุที่น้อยลงเรื่อยๆนะครับเราจะต้องมาจัดการป้องกันตั้งแต่ต้นทางนะครับแล้วเราต้องมาดู ที่เด็กใช้ชีวิตอยู่นะฮะปกติเด็กใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านแล้วก็โรงเรียนเป็นสำคัญนะครับโรงเรียนเองเนี่ยที่ผ่านมาเราก็เจอปัญหาว่า อาหารการกินเนี่ยฮะอาจจะ มีน้ำตาลเยอะนะครับเป็นเครื่องดื่มเองขนมต่างๆนะครับตอนนี้เนี่ยหลายภาคส่วนให้ความสำคัญโดยเฉพาะกระทรวงกระทรวงศึกษาเองนะโรงเรียนเองนะครับพ่อแม่ผู้ปกครองด้วยนะครับก็ได้มาจัดโครงการก็คือไม่กินหวานนะฮะคือลดหวานเลยไม่มีการขายน้ำอัดลมนะครับขนมเนี่ยก็ไม่ได้มีจำหน่ายไม่ได้มีการเสิร์ฟนะครับในขณะเดียวกันเราก็มีทางเลือกอื่นให้เด็กนะฮะอาหารที่ดีต่อสุขภาพนะครับอาหารที่เป็นผักผลไม้นะครับเสริมเข้าไปนะครับซึ่งก็ เวลาทำไปเราก็เห็นว่าตอนนี้ดีขึ้นนะครับเด็กก็บริโภค น้ำตาลลดลงนะครับแล้วก็สุขภาพอย่างอื่นที่เราตรวจติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพทั่วไปและโดยเฉพาะเรื่อง ฟันนะฮะที่ที่ผ่านมาเราเจอปัญหาคือเด็กฟันผุนะฮะจากการบริโภคพวกน้ำตาลของหวานต่างๆเนี่ยอันนี้ก็ลดลงนะฮะวันนี้เราพามาที่จังหวัดตรังนะฮะโดยเฉพาะที่โรงเรียน บ้านโคกยางเนี่ยนะครับก็จะเห็นเลยว่าเขาได้จัดการเป็นระบบมากนะครับว่ามีทั้ง เด็กครูผู้ปกครองร่วมมือกันนะครับมีการปลูกผักนะครับเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับทำอาหารกลางวันนะฮะแล้วอาหารนั้นก็มีเมนูที่ดีต่อสุขภาพด้วยนะครับแล้วก็ยังส่งเสริมให้เด็กมีสุขภาพดีในมิติอื่นด้วยนะอย่างเช่นขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายต่างๆเนี่ยนะฮะ โมเดลแบบนี้น่าจะต้องได้รับการสานต่อขยายต่อในวงกว้างนะครับเพราะว่า มันถูกพิสูจน์แล้วครับว่าเด็กจะได้ทั้งสุขภาพที่ดีได้กระบวนการเรียนรู้กลับไปด้วยครับ
ในส่วนของโรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรังนะครับ เรื่องของนโยบายในการดูแลเรื่องของภาวะโภชนาการของนักเรียนเนี่ยเราเริ่มเก็บข้อมูลนักเรียนตั้งแต่เข้ามามหนึ่งนะครับ ทุกคนก็จะมีการเก็บข้อมูลไม่ว่าส่วนสูงน้ำหนักอะไรทั้งหลายนะครับเมื่อเข้ามาสู่โรงเรียนแล้วเนี่ยก็มีกิจกรรมต่างๆที่ให้นักเรียนดำเนินการอีกกิจกรรมสำคัญประการหนึ่งก็คือในเรื่องของการควบคุมการบริโภคอาหารโดยเฉพาะผู้ที่มาจำหน่ายอาหารในโรงเรียนเรามีการประชุมหารือกันแล้วก็ให้แนวทางแนวนโยบายว่าโรงเรียนเราต้องดูแลสุขภาพนักเรียนเพราะฉะนั้นเรื่องหวานมันเค็มเนี่ยต้องเป็นสิ่งที่ต้องควบคุมซึ่งก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีจากผู้ประกอบการแล้วก็ มีกลุ่มนักเรียนอย.น้อยที่จะคอยนำอาหารมาเทสนะครับโดยเป็นการสุ่มตรวจอาหารที่ แม่ค้านำมาจำหน่ายว่ามีความหวานมีความเค็มเท่าไหร่อะไรทั้งหลายนะครับนั่นคือการดูแลนอกจากนั้นก็เรื่องของการบริโภคน้ำดื่มแล้วก็รณรงค์ให้นักเรียนเนี่ยดื่มน้ำสะอาดนะครับลดการดื่มน้ำที่เป็นน้ำอัดลมน้ำอะไรทั้งหลายนะครับน้ำที่มีความหวานก็ให้ความรู้นอกจากนั้นก็มีการบูรณาการในการเรียนการสอนว่านักเรียนควรจะบริโภคอย่างไรให้ทุกให้ดีต่อสุขภาพนะครับ
ในส่วนที่โรงเรียนบ้านโคกยางอำเภอกันตังจังหวัดตรังค่ะมีการดำเนินงานให้โรงเรียนปลอดขนมหวานและปลอดน้ำอัดลมภายใต้ประกาศกระทรวงศึกษาธิการเรื่องมาตรการและแนวทางการเสริมสร้างความรอบรู้และทักษะในการดูแลสุขภาพช่องปากและการเลือกรับบริการทางทันตกรรมและจัดตั้งศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงโครงการเกษตรอินทรีย์เพื่ออาหาร
คือเมื่อก่อนนี้ทางโรงเรียนนะคะก็จะขายอาหารประเภทหวานเช่นไอศครีมน้ำหวานขนมขบเคี้ยวขนมทอดต่างๆนะคะพอตัวดิฉันได้เข้ามา บริหารจัดการในโรงเรียนนี้ก็อยากจะเข้าโครงการอาหารอ่อนหวานก็คือตัดไอศครีมออกไปก็ไม่ให้ขายไอศครีมให้ขายน้ำเปล่าแทนนะคะแล้วก็ไม่ให้ขายพวกขนมขบเคี้ยวขนมทอดคือสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์นะคะให้ตัดออกให้หมดเลยนะคะซึ่งการตัดออกถามว่ามันเป็นสิ่งที่ยากไหมยากแต่เราก็ต้องให้ความรู้กับนักเรียนนะคะกับผู้บริโภคว่า มันมีส่วนดีส่วนเสียยังไงต่อสุขภาพร่างกายนะคะ ก็จะมีกิจกรรมต่างๆมาทดแทนนะคะ มาเสริมสร้าง เช่นเราสร้างโครงการฐานเศรษฐกิจพอเพียงในโรงเรียน จะได้ผลผลิตมานะคะ มาทดแทนอาหารอ่อนหวานเกษตรนะคะ ถ้าเป็นพืชก็จะเป็นพวกผักปลอดสารพิษนะคะ แล้วก็เห็ดนางฟ้าภูฐานนะคะ ประมงก็จะมีเรื่องของการเลี้ยงปลานะคะ เลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์ในบ่อดินนะคะ ปศุสัตว์ก็จะมีการเลี้ยงไก่พื้นเมืองนะคะ เพราะว่าไว้กินเนื้อ แล้วก็การเลี้ยงเป็ดไข่นะคะ ทุกอย่างลงสู่อาหารกลางวันนะคะ เราจะนำผลผลิตต่างๆ ลงสู่ระบบโครงการอาหารกลางวันหมดเลยนะคะ พอเหลือจากนั้นก็จะจำหน่ายให้แก่ชุมชนผู้ปกครองนะคะ อันนี้คือโครงการที่มาส่งเสริมและสนับสนุนในเรื่องของโรงอาหารอ่อนหวานค่ะ
จากที่ นโยบายของเขตพื้นที่นะคะก็เราพยายามที่จะ ให้โรงเรียนนะคะเน้นย้ำว่าโรงเรียนจะต้องมีการดูแลนะคะในเรื่องของสุขภาพนักเรียนเป็นสำคัญไม่ว่าจะเป็นสุขภาพทางร่างกายนะคะแล้วก็สุขภาพจิตด้วยนะคะทีนี้นะคะก็ให้ทางโรงเรียนเนี่ยขับเคลื่อนด้วยระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะคะซึ่งในด้านนี้เนี่ยจะเป็นการคัดกรองด้านของสุขภาพนักเรียนเราก็จะพบว่ามีโรงเรียนนะคะรายงานข้อมูลมาก็จะมีนักเรียนที่อาจจะเป็นโรคอ้วนบ้างนะคะทางนั้นเขตพื้นที่ก็เลยบอกว่านะโรงเรียนจะต้องนะดำเนินการขับเคลื่อนนะคะ ลดนะคะจำนวนเด็กอ้วนลงนะคะโดย พยายามที่จะใช้โครงการต่างๆนะคะเช่นที่โรงเรียนทุกโรงนะคะส่วนใหญ่จะขับเคลื่อนก็หลักก็คือเรื่องของใช้ไทยสคูลลันนะคะซึ่ง ตรงนี้เนี่ยนะคะจะเป็นเมนูอาหารกลางวันนะคะที่เขาจะกำหนดเรื่องของเมนูที่ให้อาหารเด็กนะครบหลักห้าหมู่ในปริมาณที่เหมาะสมก็พบว่านะคะโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการเรื่องของโรงเรียนอ่อนหวานเนี่ยนะคะจะได้ผลนะในเรื่องของการช่วยลดน้ำหนักของนักเรียนเนี่ยได้เยอะนะเด็กก็มีสุขภาพที่ดีขึ้น